สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moon Light Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น New Love Reading สำหรับราศีกันย์คนโสด รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครนะคะ คนโสดโดยเฉพาะนะ คุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่เป็นใครนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปผู้อ่านไม่รับอ่านการ์ดส่วนตัวค่ะนะคะ Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิป Facebook ก็จะมี Message of Love รายวัน ผู้อ่านจะพยายามทำจัดทำไว้ให้นะคะ แล้วก็ร่วมกันทำบุญผ่านทางการเช่าหินมงคลได้ที่ Instagram นะคะ ก็จะมีขนาดมาตรฐานแบบใหม่ๆ สวยๆนะมาให้ได้ร่วมกันทำบุญแล้วก็เสริมพลังงานทางด้านความรักด้วยนะคะ ก็พยายามลงไว้ให้หลากหลายนะ เอาละผู้อ่านไม่ได้มีเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำเป็นการค้า ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง รับชมควบคู่ได้ทั้งไทยตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ แต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะคะ เรื่องราวนะคะ เป็นการอ่านโดยรวมค่ะนะอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ขอบคุณจากใจอีกครั้งนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะ ราศีกันย์เดี๋ยวเรามาดูกันเลย รักครั้งใหม่ใครคนนั้นของคุณจะเป็นใครค่ะ คนโสดนะคะ เริ่มกันเลย เอาล่ะ January Career อาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็เป็นไปได้ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอช่วงมกราคมที่ผ่านมา แต่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะที่คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้าง แล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรในตอนแรก แต่มันจะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงมกรานะคะ ในปีถัดไปเนาะ ทีนี้ time frame นะคะ มันคลาดเคลื่อนได้อยู่แล้วเป็นปกติอืมทีนี้ energy ออกมาบอกว่า vibration ของคนคนนี้ อาจจะแตกต่างออกไปจากคนที่คุณเคยเจอด้วยก็เป็นไปได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย บางท่านถ้ายังไม่ได้เจอ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอนับจากนี้นะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปไป คอมมิตเมนต์ ในช่วงเดือนมกราคมมกราคมอาจจะมีข่าวดีเรื่องการมั่นหมายการแต่งงาน เพราะมันจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับบางท่าน Dog Close up คนคนนี้เป็นคนที่เรียกได้ว่าซื่อสัตย์และชัดเจนในความรู้สึกมากๆ คุณจะรู้สึกสนิทสนมกับคนคนนี้เหมือนเป็นเพื่อนคู่ชีวิตมากกว่านะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือว่าหนุ่มหรือสาวปีจอ แต่ว่าคนคนนี้โรยัลนะ energy ของเขาเรียกได้ว่าความซื่อสัตย์และชัดเจนนะคะ ในความรู้สึกที่เขามีกับคุณมากๆ ที่ talking a vacation ปฏิเสธไม่ได้ คุณกับเขาบางท่านอาจจะอยู่กันคนละที่อยู่คนละประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะ เพราะมองเห็นว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางไม่ได้มาพบเจอกัน การเดินทางท่องเที่ยวไปมาหาสู่กัน เขาอาจจะเดินทางมาพบเจอคุณนะคะ อาจจะเจอพูดคุยแล้วก็เดินทางมาพบเจอคุณในช่วงปลายปีหรือต้นต้นปีหน้าสำหรับบางท่านถ้ายังไม่ได้เจอ ถ้าใครได้เจอกันแล้วก็มีเกณฑ์ในช่วงระหว่างนี้นะอาจจะมีการนัดเวลาแล้วล่ะ ได้เดินทางมาพบเจอกัน อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนสุดๆ คือมกราคมปีหน้า ว่ามีความรู้สึกเหมือนบางท่านจะมีข่าวดีด้วยนะ แล้วเหมือนบางท่านได้เจอแล้วด้วยล่ะนะ ทีนี้ Energy เป็นชาวธาตุน้ำคนคนนี้ค่อนข้างจะมีเหตุมีผลนะคะ แล้วก็คนคนนี้แม้ว่าจะมีความต่างเยอะ แต่เขาก็เหมือนกับเต็มใจแล้วก็มีความสุขในการที่จะเรียนรู้ความเป็นตัวคุณ ตัวเองก็มีความสุขในการแบ่งปันโลกที่เขานะคะ sharing แบ่งปันให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกัน Energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้รักสงบมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความสุขสงบภายในใจอ่ะเป็นคนที่รักสงบมากๆ อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยก็ได้นะมิถุนตุลกุม แต่คนคนนี้พอเวลาคุณอยู่ด้วยคุณจะรู้สึกสงบอ่ะ รู้สึกไม่ได้มีดราม่าเวลาที่คุยกัน อะไรอะไรก็เข้าอกเข้าใจกันไปซะหมด แล้วก็ energy เนี้ยบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่น่ารักนะ หมายถึงเนี่ย คือมีความซื่อสัตย์ต่อคุณมากๆ แม้ว่าจะเพิ่งเริ่มคุยเขาก็จะมีคนคนเดียว แล้วก็คือเวลาที่รักใครบอกเลยว่ารักจริงแล้วก็เหมือนกับคนคนนี้แหละคือคือคือคนที่เขาจะต้องมีไว้ในชีวิตอยู่ด้วยในชีวิตเพียงคนเดียว รักรับฟังเข้าอกเข้าใจแบบประมาณว่าถ้าเวลารักใครแล้วอ่ะอะไรก็ได้อ่ะเนาะ anything you want นะในทิศทางที่ดีนะในหนทางที่ดีด้วยนะไม่ใช่ไปทำให้เขาเสียอกเสียใจแบบนั้น คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการบอกเราว่าคนคนนี้ support มากๆ offer สุดๆเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะว่า energy ของเขาเป็นยังไง energy ระหว่างคุณกับเขาโดยรวมนะคะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าวอ๋อคุณอาจจะเคย คุณน่าที่จะกังวลและคิดมากในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ไม่คุณก็เขานี่แหละอาจจะมีประสบการณ์ความรักที่หนักพอสมควรนะ อาจจะถึงขั้นหย่าร้างด้วยสำหรับบางท่านนะ ประสบการณ์ครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่า toxic relationship ที่ผ่านมา มันบั่นทอนความรู้สึกความเชื่อทางความรัก คุณเริ่มที่จะไม่อยากที่จะคาดหวังไปที่ใคร คุณโฟกัสไปที่ตัวคุณเอง เอเจออกมาบอกว่าคุณจะต้องพยายามเคลียร์ energy จากคนเดิมๆออกไปด้วย เพราะสิ่งใหม่ๆที่ดี Angel of Love ก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่า การที่คุณจบเรื่องราวแบบนั้นลงไปกับคนที่ไม่ใช่ ก็เพื่อที่คุณจะได้พบเจอใครใหม่ๆที่ Angel เตรียมไว้ให้มากกว่านะคนคนนี้เข้ามาคุณอาจจะมีความรู้สึกเขาเหมือน Angel ประจำตัวเราจังเลยอะทำไมช่างเข้าอกเข้าใจแล้วก็เหมือนกับดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกรอบด้านของคุณจนทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเวลาที่อยู่กับเขาแต่ที่เหมือนยังมีเรื่องราวของ ความรู้สึกเดิมๆคนเดิมๆวนเวียนเข้ามาทำให้คุณ มีความรู้สึกว่าไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกให้กับคนคนนี้มากมายนะเนาะหรือในเวลานี้มีความรู้สึกกันเยอะทั้งคู่ถ้าคุณได้เจออาจจะมีความรู้สึกกันเยอะแต่แบบ ไม่กล้าที่จะฟันธงไม่กล้าที่จะอะไรทั้งนั้นจนกว่าจะได้แบบออกเดทกันหลายๆครั้งคุยกันหลายๆครั้งคือคุณจะระมัดระวังในความสัมพันธ์มากขึ้น Victory ค่ะแต่ในท้ายที่สุดนะบอกเลยว่า Energy ระหว่างคุณกับเขาดีมากๆ The Garden Energy สวยจังเลยนะ Action ถ้าคุณทั้งสองคนเปิดใจเขานะเปิดแต่ตัวคุณเนี่ย <laughs> ถ้าคุณเปิดใจแล้วก็เริ่ม take action กับคนคนนี้เมื่อไหร่แล้วก็บอกเลยว่าเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังนะ Victory ถ้าคุณคาดหวังการแต่งงานคนคนนี้ยินดีนะคะที่จะ support ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องโดยรวมการใช้ชีวิตนะเรื่องการงานการเงินการให้คำปรึกษาคนคนนี้จะสามารถเป็นทุกอย่างให้กับคุณได้คุณก็สามารถเป็นทุกอย่างให้กับเขาได้เพราะคุณมีเหตุมีผลนะคุณชาวราศีกันย์นะทีนี้ The Guardian Energy ออกมาบอกว่า คุณทั้งสองคนเนี่ยนะคะหน้าที่จะได้เป็นคู่รักในลักษณะที่ peaceful นะมีความสุขสงบเข้าอกเข้าใจกันรักครั้งนี้มันจะเป็นรักในแบบที่คุณมีความรู้สึกว่าแม้ไม่ได้คาดหวังแต่มันก็สมหวังในทุกอย่างจริงๆนะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรไปเรื่อยๆได้แต่มันกลับกลายเป็นรักที่มั่นคงนะมองดูโดยรวมบางท่านมีเกณฑ์การย้ายถิ่นฐานด้วยถ้าได้พบเจอคนคนนี้เขาอาจจะย้ายมาอยู่กับคุณหรือคุณอาจจะย้ายมาอยู่กับเขา แต่คุณจะได้อยู่ในที่ที่มันสวยงามแล้วก็สงบสุขอะนะคุณมองหาคนที่เขาอยากจะลงหลักปักฐานสร้างชีวิตสร้างครอบครัวกับคุณนะคะคุณจะได้เจอคนแบบนั้น เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ขอทราบ New Love ราศีกันย์ค่ะ ขอทราบ New Love ราศีกันย์ อ่า Six of Swords เนี่ย คนนี้ค่อนข้างจะ offer ความรู้สึกคุณ แล้วก็ offer ชีวิตคุณรอบด้าน ถ้าเป็นคุณผู้ชาย ถ้าเป็นคุณผู้หญิง คนคนนี้เขา support ความรู้สึกคุณ ทำให้คุณรู้สึกสบายใจอยู่เสมอ Four of Stone อืม energy ค่อนข้างมั่นคงมากทีเดียว อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ธาตุลมเนาะ คนคนนี้ทางด้านการสื่อสารการพูดคุยดีมากๆค่ะ เขาใช้คำพูดต่างๆนานา คือหมายถึงคำพูดที่ดีจากใจด้วยนะ จริงใจในการใช้คำพูดและคำพูดของเขาเนี่ย ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ Nine of Mirror อือหือ แต่ถ้าเขาบอกคุณว่าเขาไม่ขี้หึงอย่าไปเชื่อ เขาหึง <laughs> เอาละ The High Priest Ace of Mirror อะไรที่ไม่สบายใจคนคนนี้จะบอกให้คุณได้รับรู้ ไม่มีความลับจากคนคนนี้ มีแต่ความรู้สึกดีๆนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นหนึ่งในใจเขาแล้วล่ะ แม้ว่าเขาจะไม่เปิดเผยความรู้สึกเยอะ เพราะ energy ความเป็นดินค่อนข้างสูง ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกเยอะมากมายนักนะ แต่ energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้เป็นรักที่ชัดเจนนะ ไม่มีดราม่า ไม่มี toxic แต่ถ้าถาม ถ้าคุณถามเขาว่าเขาขี้หึงไหม เขาบอกคุณว่าไม่ อย่าไปเชื่อเพราะเขาขี้หึง แต่ว่าเป็นลักษณะหึงเงียบดีกว่าเนาะ ก็พอให้ได้รู้สึกว่า เออ คู่รักของเราเขาก็ห่วงเรานะ ประมาณนี้ดีกว่านะ ทีนี้ Six of Stone ออกมาบอกว่าคนคนนี้ offer คุณทั้งทางด้านความรู้สึก การใช้ชีวิตโดยรวม การให้คำปรึกษาทางด้านการงาน คือเหมือนเป็นเพื่อนคู่ชีวิตจริงๆนะ มากกว่าคู่รัก ขอให้คุณได้เจอกันเร็วๆและน่ารักมากนะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เก็บเงินเก่ง ใช้เงินอย่างมีเหตุมีผลและระมัดระวัง แต่เวลาที่เขาเจอคุณอะ เวลาที่เขารักคุณ หรือเวลาที่เขารักใคร เขาจะหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องคนคนนี้แหละนะ คอยดูแล take care คอย communicate คอยสื่อสาร เพื่อไม่ให้คุณรู้สึกว่าโดดเดี่ยว แหม น่ารักจังเลย เราควักออกมาจากคาเมราได้ไหม <laughs> เราควักหนุ่มคนนี้ออกมาเลยได้ไหม อยากมอบให้เป็นของขวัญราศีกันย์เลยนะ เอาล่ะนะ Nine of Mirror Energy คนคนนี้ คุณไปไหนทำอะไรอ่ะ ไม่ได้บอกเขาไม่ถามหรอก แต่ลึกๆน่ะ หวงนะ แล้วก็เป็นห่วง ก็นิดนึง แต่เขาจะมีคำพูดที่ทำให้คุณรู้แหละ ยิ้มยิ้มได้ว่า อ๋อ หึงใช่ปะ อะไรประมาณนี้ นะ Devil ออกมาเตือนว่าคุณจะต้องเคลียร์ toxic Toxic Vibration จากคนเดิมๆนะคะ เพราะรักครั้งใหม่ที่คุณจะเจอเนี่ยมันคือความอบอุ่นที่สุดแล้วในชีวิต คุณอาจจะเคยดีลกับชาวราศีมังกรแล้วมันคนละเรื่องกับคนคนนี้ หนุ่มหรือสาวคนนี้เป็นคนที่รักธรรมชาติสุดๆ อายุมากกว่าคุณไม่ห่างกันเยอะเนาะ ห้าปีเนาะบวกลบแล้วกัน อายุห่างกันประมาณนี้ Emperor ขึ้นทุกครั้งก็จะบอกทุกครั้งว่าน่าจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนนั่นแหละ แต่ Energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้คาดหวังการสร้างครอบครัว การแต่งงาน คุณอาจจะได้พบรักกับหนุ่มหรือสาวต่างชาติที่แบบ early retire อ่ะ อยากจะใช้ชีวิตสุขสงบในบั้นปลายกับใครสักคนหนึ่ง บ้านของเราเหมือนในฝันไหมเนาะในประเทศสักประเทศหนึ่งที่คุณทั้งสองคนอยากที่จะอยู่อะไรประมาณนี้ ยิ้มยิ้มหวานหวานได้เลยคลิปนี้นะ เราแนะนำให้กรี๊ด <laughs> คุณจะต้องเคลียร์ energy จากคนเดิมๆนะ เพราะว่ามันยังเหมือนมีเรื่องคนเดิมๆ toxic relationship ตรงเนี้ยคอยวนเวียนอยู่ในความรู้สึกคุณตลอดเวลา คุณจะก้าวต่อไปได้ลำบากนะ คุณมีสิ่งใหม่ๆที่ดี คุณมีเพชรอันล้ำค่าอยู่ในมือแล้วอะนะ Energy Ace of Mirror หรือ Ace of Cups เนี่ยขึ้นสองครั้งเลย มันเป็น Soulmate Connection Past Life Relationship อยู่แล้ว ไปต่อกับคนที่เขาพร้อมที่จะมีคุณในชีวิต พร้อมที่จะดูแลคุณ แล้วก็พร้อมที่จะให้คุณทั้งหมดของหัวใจ ดีกว่าคิดถึงเรื่องใครบางคนที่แม้แต่ใจเขาก็ไม่มีให้แล้วในเวลานี้ หรือตัวคุณหมดใจไปแล้ว แต่แค่รู้สึกผิดกับตัวเองก็พอได้แล้วค่ะนะ ถ้ายิ่งคุณโฟกัสไปที่เขาแปลว่าคุณยังยิ่งทุ่มเทความรู้สึกให้กับเขา โฟกัสทุ่มเทมาที่ตัวเราค่ะ เยียวยาจิตใจให้ดีแล้วก็เตรียมพบนะคะ New Love รักครั้งใหม่ที่เป็น Soulmate ที่ดี คนที่ใช่ของคุณดีกว่านะ เอาล่ะ Angel มีอะไรอยากจะบอกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอ้ Energy สวยมากๆค่ะ Listening New Skill จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นนับจากนี้ เห็นที่อยู่ตรงหน้าของ Angel ไหม ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปนับจากนี้โดยสิ้นเชิง มีเกณฑ์การแต่งงานกับชาวต่างชาตินะ สูงนะคะ <laughs> Energy การย้ายถิ่นฐานค่อนข้างสูง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนามันอยู่ตรงหน้านี้แล้ว รักแท้ ชีวิตที่มั่นคง ความสุขสงบภายในจิตใจ การงานที่ดี มันอยู่ในนี้หมดแล้ว ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือนะคะเอ่อ learning new skill ค่ะ ขอโทษนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะอ่านผิดนะ learning new skill เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นสายตา <laughs> รู้หมดเลย <laughs> เอาละ หัดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้รับ เร็วๆนี้จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นให้คุณได้เรียนรู้อีกมากมาย คนคนนี้จะนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วยแหละ ก็อาจจะเช่น การย้ายถิ่นฐาน วีซ่า การสร้างครอบครัวต่างถิ่นต่างแดน หรือการที่เขาเดินทางมาอยู่กับคุณ ต้องเตรียมอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะ เตรียมซื้อที่ซื้อทาง อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ มองไกลไปถึงตรงนู้นเลยทีเดียว เพราะว่าการ์ดออกมาโดยรวมเป็นไปในทิศทางนั้นนะคะ เอาล่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel เอาล่ะ Energy ออกมาบอกว่าให้คุณคิดถึง สิ่งที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ Give joyfully ค่ะ to the organization นะคะ อขอให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดและมีความสุขกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นและสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะ แล้วก็เหมือนกับเตรียมวางแผน คนคนนี้น่าจะมีแผนอนาคตให้คุณเยอะนะ เหมือนมีโจทย์ให้คุณเยอะที่คุณจะต้องเตรียม แต่คุณกลัวผิดหวังใช่ไหมก่อนหน้านี้อาจจะมี energy ประมาณนี้แล้วผิดหวัง บอกได้เลยว่าคนคนนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังนะคะ ชัดเจนค่ะ Energy สวยมากๆเลย Our Lady of Growth สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจ เคยตั้งความหวังไว้มานาน มันค่อยๆเติบโตทีละนิด แล้วมันก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รับผลผลิตนั้นแล้ว เพียงไม่นานนะคะ ทำใจให้สบายค่ะ มีความสุขการงานการเงินของคุณดีอยู่แล้ว ความรักเป็นเรื่องแค่เล็กๆสำหรับ Universe จริงๆ เพียงแต่คุณยังก้าวข้ามใครบางคนที่อาจจะคุณคุณอาจจะรู้สึกมากๆไปก่อนหน้านี้ไม่ได้ ถ้าคุณไม่เปิดใจให้คนที่ใช่ เขาได้มาลองนะคะ แสดงความรู้สึก แสดงความจริงใจให้คุณได้เห็นนะคะ คุณก็จะไม่มีประสบการณ์ใหม่ๆ ให้คุณได้เปรียบเทียบและเรียนรู้ว่าอ้อ คนที่เขาซีเรียสแล้วรักเราจริงเป็นแบบนี้ คนที่เห็นเราเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆในชีวิตเขาเป็นแบบนี้ และคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณมีค่าสำหรับใครบางคนเสมอ โดยเฉพาะกับ New Love ของคุณนะคะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันหน่อย เขามีข้อความอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างในเวลานี้นะ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณในเวลานี้ค่ะ ขออีกสองใบ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว้าว better than you and my dreams คุณนะคะ เป็นคุณคือฝันที่เป็นจริงและยิ่งกว่าจริง และเป็นฝันที่ดีงามที่สุดในชีวิตของเขา คือเป็นฝันที่ดีที่สุดในชีวิตที่เขาเคยมีมาเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าเขามีความรู้สึกกับคุณมากแค่ไหน Never out of my heart คุณอยู่ในหัวใจเขาเสมอเลยนะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรก็แล้วแต่คุณอยู่ในความรู้สึกในหัวใจ Energy เนี้ยอ๋อบอกว่าเขาอาจจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนรอเขาอยู่ ทันทีที่ได้พบเจอคุณมันก็เลยง่ายต่อการที่จะตกหลุมรักคุณนั่นเองนะ Love forever เขารักคุณตลอดไป เพราะคุณคือคู่ชีวิตของเขานะคะ คุณคือความรักของเขา ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ